สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปปลูก จะพาไปปลูกต้นกระชาย ต้นกระชายป่า ได้ต้นกระชายป่ามาจาก จากเทิงภู กระชายป่า ถอน ดึง ดึงจากมันจะแถวแถวโขดหินเนาะ ดึงมันก็จะได้ประมาณเนี่ย เนี่ย ต้มกินน้ำจ้า ตอนช่วงนี้ต้องกิน ต้มทั้งต้น เนี่ย ที่ละต้น ล้างให้สะอาดแล้วก็ตัด ตัด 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 ตัดเป็นท่อนต้ม ต้มกินน้ำหอมดีมากค่ะ ใส่กาเหลืองกับ กระชายขาว อืม กินน้ำหอมๆจ้ะ น้ำอุ่นๆสูด สูดดมก็สบาย รู้สึกมีความสบาย โล่ง ค่ะ เดี๋ยวจะปลูกกระชาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลุมค่ะ ปลูกไว้ขยายพันธุ์เนาะ ให้มันติดละค่อยขยายพันธุ์ หลุมละสองต้นแล้วกัน ปลูกหลุมละสองต้นเนาะ หลุมละสองต้นก็พอ เหลือนั้นก็เอาไปต้ม ปลูกกระชายค่ะ เอาหัวปลูกก็ได้ เอาหน่อปลูกก็ได้ เดี๋ยวมาติดตามผลด้วยกันค่ะ ว่ากระชายป่าเราจะเป็นยังไง จะติดโบ ปลูกกระชาย ให้ปลูกตรงดินนุ่มๆดิเห็นไหม ดินนุ่มๆ ดินไอ้นี่ โอเค เสร็จแล้วเจ็ดกอ ปลูกกระชายเจ็ดกอ อันนี้ปลูก อันนี้แมงลัก ปลูกกระชายข้างต้นแมงลัก กำลังงาม ต้นแมงลักขยายออกมาปลูกกำลังงาม ก็หอมแบ่ง แปลงนี้ครึ่งหนึ่งเป็น แมงลัก ครึ่งหนึ่งเป็นหอมแบ่ง ครึ่งหนึ่งเป็น กระชาย อันนี้คู่หนึ่ง นี่ก็เป็นแมงลักเนาะหันมาทางนี้ ข้างใต้เป็นผักเสี้ยน ข้างใต้เป็นผักเสี้ยน ผักเสี้ยนกับผักขม นี่เป็นแมงลักกำลังงาม เออกำลังงาม ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการ มาปลูกกระชายด้วยกัน ไปลุ้นค่ะ ว่ามันจะงามบ่กระชายเฮาเนี่ย ปลูกไว้นี่แล้วมันจะงามบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆกำลังใจค่ะที่เข้ามาชมค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ